สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสร้างรายได้ออนไลน์ หรือหาเงินออนไลน์ตั้งแต่ ห้า ดอลลาร์ จนถึง ห้าร้อย ดอลลาร์เข้าสู่บัญชีธนาคาร และเข้าสู่บัญชี paypal นะครับ วันนี้นะครับผมมีแอปหาเงินฟรีที่สามารถทำเงินได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนนะครับ เพียงแค่เรา ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรีนะครับที่มีชื่อว่า featurepoint นะครับ ผมก็ได้ทำการถอนเงินเมื่อวาน วันนี้นะครับบิลการการถอนเงินก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมนะก็อันนี้เลยทุกคนนะครับ เวลานะครับผมเวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะครับ เข้ามา ห้า ดอลลาร์นะครับจาก Tapgen Call นะครับอ่าขอบนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดในบิลการถอนเงินของ paypal อีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็นใบเสร็จที่เข้ามาทางอีเมลนะครับ สวัสดีคุณนวาวีสารและนะครับผม อันนี้ไม่ใช่แคปจอนะ อันนี้คืออันจริงนะครับผมนะ ไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับ ก็สวิตจาก paypal นะครับ Tapgen Corp ได้ชำระเงินให้คุณจำนวนเงิน ห้า ดอลลาร์ ยู เอส ดี นะครับ อ่า แล้วก็ thank for using featurepoint อ่าเขาบอกว่าขอบคุณที่ใช้งานแอป featurepoint ครับ อ่า อันนี้คือเป็นบิลการถอนเงินครับ ซึ่งบ่งบอกว่าแอปนี้จ่ายเงินจริงๆนะครับ ซึ่งมันถอนเงินได้ตั้งแต่ ห้า ดอลลาร์จนถึง ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์รหัสของคุณได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะ ก็มาที่ reward นะครับ อ่า ผมบอกว่าแอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้เข้าสู่บัญชี paypal แล้วก็เข้าสู่บัญชีธนาคารโดยผ่าน Visa นั่นเองนะครับ การถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเราก็ กดแล้วก็เลือกนะครับก็จะมีการถอนเงินตั้งแต่ ห้า ดอลลาร์จนถึง ห้าร้อย ดอลลาร์ แล้วก็การถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารหรือ Visa นะครับ ก็จะมีเพียงแค่ ห้า ดอลลาร์จนถึง สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับ ซึ่งผมจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยสมัครแอปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปค้นหาคำว่า featurepoint นะครับ ได้ทั้ง iOS Android แล้วก็ทำได้ในเว็บไซต์หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็หรือถ้าคุณไม่อยากไปค้นหาก็สามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่คุณกดลิงก์ก็ดาวน์โหลดแอปนะครับ หรือ กดสมัครได้เลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับผมนะ โอเค หลังจากที่คุณสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีให้เรานั้นกรอกรหัสนะครับผมนะ ก็กรอกรหัสเพื่อ จะเป็นรหัสแนะนำนะครับผมก็ถ้าเรามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไปนะครับ ถ้าไม่มีของเพื่อนก็ใส่ของผมได้เลยนะครับผมนะ ก็รหัสนี้นะครับผมนะเมื่อคุณใส่แล้วนะครับ ก็จะให้เรานั้นทำการกรอกอะไรเอ่ยทำการกรอกอ่าเกี่ยวกับภารกิจที่เขาให้เราทำนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นได้อะไร จะทำให้เรานั้นได้ point นั่นเองนะครับผมนะคนที่สมัครก็ได้ point นะครับผมนะก็ point ในส่วนนั้นก็จะมาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่ง point ที่เราได้รับมาสามารถที่จะนำไปแลกเป็นเงินได้นั่นเองนะครับ อันนั้นคือช่องทางแรกนะครับที่เราสามารถสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับ โดยการใส่รหัสแนะนำของเพื่อน แล้วก็ทำภารกิจแล้วก็ได้รับ point นั่นเองนะครับ ส่วนช่องทางที่สองนะครับก็คือการทำ survey นะครับอ่านี่คือเป็นช่องทางหลักของแอปนี้เลยนะครับ ก็คือการทำ survey หรือที่เราเรียกว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ก็หลักๆ อันนี้นะครับที่เขาสุ่มมาก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบสอบถามด้วยกันนะครับ ก็คือมาจาก Tab Research ก็รางวัลก็คือแบบสอบถามนี้จะมีคะแนนอยู่ที่ สี่พัน คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็อันที่ สอง ก็คืออันนี้ก็คือ สามพัน คะแนน สองพัน คะแนน อันนี้ก็ เจ็ดสิบสอง คะแนนด้วยกันนะครับ อันไหนที่มีคะแนนที่เยอะมากๆ ก็คือจะเป็นแบบสอบถามที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับผมนะ ส่วนที่มีคะแนนน้อยๆ ก็จะใช้เวลาเพียงแค่อันนี้ก็คือจะบอกเลยว่า สิบ นาทีนะครับ แล้วก็คะแนนที่ให้ก็ เจ็ดสิบสอง อาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเป็นช่องทางที่ สอง ในการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับ ในส่วนของช่องทางที่ สาม ในส่วนของช่องทางที่ สาม ก็คือ การที่เราไปเล่นแล้วก็ earn เล่นก็คือว่าเราไปเล่นเกมนะครับ play game and earn enjoy fun game นะครับ เราก็กดไป ซึ่งคะแนนที่เขาจะให้นะครับก็มีตั้งแต่ สิบ เค ก็ประมาณ หมื่น นะครับ อ่า หมื่น คะแนนขึ้นไปนะครับ ก็ลองกดเข้าไปนะครับผม อ่า ถ้าเรากดเข้าไปก็เขาก็จะให้เรานะครับเลือกเกมที่เราต้องการเล่นนะครับผม อันนี้เขาบอกว่าเราเล่นเกมนะครับ Lord Mobile นะครับ เราจะได้รับ สอง คะแนนนะครับในใน หนึ่ง นาทีนั่นเองนะครับผม อ่า แสดงว่าถ้าเรายิ่งเล่นนะครับ เราก็จะยิ่งได้เยอะนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็คือช่องทางที่ สาม นะครับ ส่วนช่องทางที่ สี่ นะครับ ก็คือการดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะ แต่ว่าผมได้ดาวน์โหลดแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวไปดูคะแนนตรงนี้นะ ตรงนี้กดหนึ่งครั้ง อ่า อันนี้ทุกคนนะ ดาวน์โหลดแอปนะ ผมได้รางวัลจากการดาวน์โหลดแอปนะครับ อันนี้นะครับผมนะ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ ก็ผมดาวน์โหลดแอปก็คือเป็นเกมสล็อตนะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นทีนะ ผมแค่ดาวน์โหลดนะ เขาบอกว่าให้เราดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าไปในแอปเพียงแค่ สอง นาทีเราก็จะได้คะแนน หลังจากที่ได้คะแนนเสร็จผมก็ลบแอปหนึ่งออฟลบแอปนั้นเลยนะครับ ก็ไม่ได้เก็บไว้เพราะว่าเป็นแอปเกี่ยวกับสล็อตพวกนี้ผมไม่เล่นเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อมานะครับก็คือช่องทางที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม ช่องทางที่ห้าเนาะ ช่องทางที่ ห้า ก็คือ offer นะครับ offer คืออะไร offer ก็คือเป็นงานที่เขาจะให้เราทำนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า offer หรือไม่ก็แบบสอบถามไหนที่มีคะแนนเยอะๆแบบนี้นะ ที่เขาให้ เก้าพัน คะแนนพวกนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามหรือไม่ก็เป็นงานที่มันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะมี offer ที่เขาให้เราดูนะอันนี้อันนี้ก็คือ Udacity Handy แล้วก็ Herica นะครับ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายโดยการที่เรากดที่ more offer นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะมี offer ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการจะทำอันไหนนะครับผมนะ เลือกที่เราสะดวกนะครับ ก็ offer ส่วนใหญ่ก็จะเป็น งานที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ผมก็เคยลองไปทำแล้วครับผมนะ แต่ว่า สิ่งที่ผมแนะนำก็คือเราทำแบบสอบถามแล้วก็เล่นเกมนะครับ แล้วก็โหลดแอปมากกว่าเนาะ ส่วน offer ใครที่สะดวกก็ทำได้นะครับผมนะ ส่วนช่องทางที่หกนะ ช่องทางที่ หก ก็คือการที่เรานะครับได้รับคะแนนจาก cashback นั่นเองนะ cashback คืออะไร cashback ก็คือเป็นเงินกลับนะครับ สมมติว่านะครับเราไปซื้อนะครับสินค้าที่มาจาก Microsoft หรือสินค้าที่มาจาก Adidas หรือ มีอะไรอีกหรือ Puma นะต่างๆนะตามที่ตามที่ปรากฏในนี้นะครับผมนะเราไปซื้อเราก็จะได้เงินกลับนะเหมือนอันนี้ เอส พี เอส ก็จะได้เงินกลับ สิบเปอร์เซ็นต์ Microsoft สมมติว่าเราไปซื้อ Microsoft Office เกี่ยวกับโปรแกรมนะเราก็จะได้เงินคืน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Adidas ก็ถ้าเราไปซื้อสินค้าของ Adidas ก็จะได้เงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นก็แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ Microsoft เหมือนกันว่าเป็น สามจุดห้า ลองกดเข้าไปนะครับผมนะอ่าก็เขาก็จะให้เรา Shop Now กดที่ Shop Now นะครับ แล้วก็กดที่ไปดูว่ามันเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่า Cashback ในส่วนของ featurepoint ที่เขาไปทำ partner กับ บริษัทต่างๆจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นของ Microsoft นะ เขาบอกว่าอ่าอันนี้ก็คือว่า Select อันนี้ถ้าสมมติว่าเราซื้อ Surface Laptop ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กนะ ในราคา สามร้อย เมื่อกี้เท่าไหร่ราคา สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ เราจะได้เงินคืนอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้นะครับ อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็รับเงินคืนเข้ามาครับ ก็ไม่แน่ใจว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับกี่บาทเนาะ โอเค แต่ว่าอันนี้คือผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่เป็นสายช้อปปิ้งนะ ก็คือจะซื้อสินค้าที่มีอยู่ในส่วนแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อได้ โดยการกดที่แบรนด์ก่อน แล้วก็ไปเชื่อมต่อเหมือนเมื่อกี้เหมือนที่ผมทำเนาะ ก็จะทำให้คุณนั้นได้เงินคืนนั่นเองนะ ซึ่งร้านค้าก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ ดูดิ มันมีเยอะแยะมากมายเลย โคคาโคล่าก็มีเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ รู้สึกเมื่อกี้ อ่ะฮะ ก็ให้เรานั้นไปเลือกซื้อได้ อันนี้เหมือนเป็นโค้กนะ โคคาโคล่า ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราสนใจเราก็ไป ซื้อกันกันได้นะครับผมนะก็จะได้เงินคืนเข้ามานั่นเองนะครับแต่ว่าแนะนำให้เรานั้นเลือกสินค้าที่มี cashback สูงก็คือเหมือนอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลือกสินค้าที่มี cashback สูงเนาะอ่าแล้วก็ช่องทางที่เจ็ดนะครับก็คือการดูวิดีโอนะในการสร้างรายได้ อันนี้คือเราก็ดูวิดีโอเราจะได้รับเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับอ่าอันนี้โทเค็นนะครับ แล้วก็ช่องทางที่แปดก็คือ การแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะการแนะนำเพื่อนลองไปที่หน้าของการแนะนำเพื่อนก่อนครับ แชร์กดแชร์นะครับผมนะกดแชร์อ่าการแนะนำเพื่อนนะครับก็คือเราจะได้คะแนนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากการที่เราแนะนำเพื่อนแต่เราจะได้ก็ต่อเมื่อเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราสมัครเสร็จแล้วก็เพื่อนของเราใส่รหัสแนะนำของเราและเพื่อนของเรานั้นไปทำภารกิจที่เขาให้ทำนะครับ ตอนที่เราสมัครมาใหม่ๆนะครับเขาจะมีภารกิจให้เราทำก่อน นะครับพอเราทำภารกิจเสร็จนะครับอ่าเราก็จะ อ่าได้รับคะแนนสมมติว่านาย A นะครับใส่รหัสแนะนำของผมไปนาย A ไปทำแบบสอบถามหรือทำภารกิจที่เขาให้ทำมาแล้วก็ได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับนาย A ก็จะได้คะแนนไปหนึ่งร้อยคะแนนส่วนผมจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือห้าสิบคะแนนนะครับซึ่งคะแนนที่ผมได้รับห้าสิบคะแนนจะไม่ถูกตัดจากนาย A หนึ่งร้อยคะแนนเมื่อกี้นาย A ก็จะได้รับไปเต็มๆหนึ่งร้อยคะแนนส่วนผมก็จะรับอีกห้าสิบคะแนนจากระบบให้มานั่นเองนะครับโอเคอันนี้คือเป็นการที่เรานั้นได้คะแนนจากการแนะนำเพื่อน นะครับโอเคการแนะนำเพื่อนก็กด copy ลิงก์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเราใส่รหัสแนะนำของเรานะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้ทั้ง iOS Android หรือผ่านเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับโอเค ในส่วนเมนูต่อมานะครับก็คือในการที่เราจะสร้างรายได้ได้ก็คือเมนูของคำว่า Win นะครับเมนู Win ตรงนี้ก็คือเป็นเมนูในการที่เราลุ้นรางวัลนั่นเองนะครับอ่าก็จะมีรางวัลอะไรบ้างนะครับก็จะมีหลากหลายรางวัลนะครับเหมือนอันนี้ครับก็คือว่าถ้าเราต้องการที่จะไปเล่นเกมของ Big Money Fast Car นะครับก็เราก็ต้องมีโทเค็นก่อนนะครับเราจะเห็นว่าการเล่นแต่ละครั้งนะครับเราจะต้องใช้โทเค็นทั้งหมดห้าโทเค็นด้วยกันแล้วก็อันนี้หกโทเค็นด้วยกันโทเค็นนี้มาจากไหนหนึ่งก็คือมาจากการที่เราดูวิดีโอนะครับอันนี้นะเราดูวิดีโอหนึ่งครั้งจะได้รับหนึ่งโทเค็นสองนะครับมาจากการที่เรานั้นไปเปิด Scratch สองของเกม Sugar Rush Sugar Rush นะครับก็สมมติว่าผมกดเข้าไปนะครับผมนะรางวัลสูงสุดก็คือสองร้อยห้าสิบโทเค็นรางวัลต่ำสุดก็คือหนึ่งโทเค็นโดยการที่เรากด Scratch นะครับผมนะแล้วก็ให้มีภาพที่ตรงกันในนี้สมมุติว่ามีโดนัทห้าชิ้นแบบนี้ผมก็จะได้ห้าโทเค็นด้วยกันสมมุติว่าจะมีลูกอมอันเนี้ยห้า สองไอ้สามชิ้นตรงเนี้ยเหมือนกันหมดนะผมก็จะได้สองโทเค็นนะครับอันนี้ผมสมมตินะอ่าอันนี้ผมก็ได้เป็นลูกอมนะครับสองชิ้นนะครับที่ไอ้สามชิ้นเหมือนกันครับก็จะได้รับไปสองโทเค็นเขาเขียนว่า claim two token นั่นเองนะผมก็จะได้รับโทเค็น เข้ามาเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะโดยที่ว่าเราสามารถดูได้ว่าคอนโทเค็นของเรามีเท่าไหร่ก็ดูที่ตรงนี้ได้เลยทุกคนยี่สิบเจ็ดโทเค็นนะครับโอเค และถ้าสมมติว่าเราจะไปเล่นนะครับเกมนี้สิ่งที่เราจะได้คืออะไรคือคะแนนนั่นเองนะเราเล่นห้าโทห้าโทเค็นหนึ่งครั้งใช่ไหมเราจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลอยู่ที่ สามหมื่น point สามหมื่น point เราสามารถนำ point ตรงนี้ไปแลกเป็นเงินได้นะครับซึ่ง สามหมื่น point จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ สามหมื่น point จะเท่ากับ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับหรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าเยอะมากเลยทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับประมาณสี่ครั้งนะครับ ประมาณสองครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งให้จะเล่นอันนี้อีกนะครับผมนะก็ประมาณสองครั้งแล้วกันนะ โอเค อันนี้ก็ผมกดก็ scratch ไปครับ อ่าเหมือนอันนี้ผมยังไม่ได้อะไรเพราะว่า มันไม่เหมือนกันหมดเลยทุกคนนะอันนี้เหมือนเหรียญอันนี้เหรียญทองเนี่ยถ้าผมนะครับอ่า scratch ได้เหมือนกันสามอันผมจะได้รับห้าโทเค็นกลับคืนมานะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมอ่าเปิดแล้วก็ได้อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างตรงเนี้ยภาพนี้ได้สามอันนะเหมือนกันผมจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนหรือเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมขอลองอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ตั้งแต่ผมเล่นมานะมันยากอยู่นะครับที่จะทำให้มันได้เหมือนกันหมดโอ้ยเสียดายทุกคนผมได้สองอันแล้วนะเหลือแค่อันเดียวก็จะได้รับเป็น สามหมื่น คะแนนแล้วทุกคนนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะโอเค เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งที่ผมจะสาธิตให้ดูก็คือเกม Fast Car นะครับก็ใช้ทั้งหมดหกโทเค็นด้วยกันซึ่งคะแนนนะครับของเกมนี้อยู่ที่เท่าไหร่ คะแนนของเกมนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับ ห้าหมื่น คะแนนสามารถแลกเปลี่ยนเงินเป็นที่ เท่าไหร่ก็ก็เกือบหนึ่งร้อยดอลลาร์หรือเท่ากับ สามพัน บาทเนาะก็เกือบเกือบนะครับผมนะก็คิดว่าเยอะเหมือนกันนะเยอะมากด้วยทุกคนนะแต่ว่าเราต้อง scratch ให้ได้รถ ที่เป็นสีชมพูนะทั้งหกคันด้วยกันถึงจะได้รับคะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็ ดูเหมือนไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะอันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วเพราะว่าผมมีอยู่แค่อันนี้อันสุดท้ายแล้วทุกคน อืมอดไอ้ได้เลยทุกคนได้ห้าโทเค็นนะได้ได้อยู่ อ่ากดได้ทุกคนอันนี้ก็ได้อยู่นะ อ่าผมได้แล้วแต่ว่าผมต้องใช้หกโทเค็นจะเล่นได้ตอนนี้ผมมีอยู่ที่สิบเก้านะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวิธีการสร้างรายได้จากแอปที่มีชื่อว่า featurepoint นั่นเองนะครับโอเคส่วนเมนูนะครับการถอนเงินก็ถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับ อ่าผมลืมบอกเลยนะก็อยากบอกตรงนี้แหละนะใครที่ดูจนจบคลิปนะครับก็ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ให้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับว่าอ่าดูให้จนจบคลิปไม่งั้นคุณอาจจะพลาดได้ด้วยการถอนเงินไม่ได้นั่นเองนะช่วยคอมเมนต์ว่าให้ดูจนจบคลิปไม่งั้นคุณจะไม่สามารถถอนเงินได้ถ้าคุณดูไม่จบคลิปนะครับอ่าก็เน้นให้เขาดูจนจบคลิปเพราะว่าการที่เรานั้นจะถอนเงินเข้าสู่ paypal นะครับเราต้องมีนะครับอีเมล paypal ที่เราจะถอนเงินนะต้องเป็นอีเมลเดียวกันที่เราจะสมัครเข้ามาแอปนี้นะครับอ่า ใครที่สมัครเข้ามาผ่านแอปนี้นะครับ ต้องใช้อีเมลเดียวกันกับอีเมลที่เราสมัคร PayPal สมมติว่าคุณใช้อีเมล PayPal มีชื่อว่า abc at gmail dot com นะครับ สมมติว่าคุณสมัคร PayPal นะครับ แล้วก็ใช้อีเมลที่มีชื่อว่า abc dot gmail dot com คุณจะสมัครแอปนี้นะครับ คุณต้องใช้อีเมล abc at gmail dot com เหมือนกันครับ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าอีเมลที่เราจะใช้นะครับ เขาบอกว่า your payment will be sent to your account email address นะครับ อันนี้อ่าก็เขาก็จะส่งเงินนะครับ ผ่านอีเมล address ที่เป็น account ของเรา ก็คือที่เป็นบัญชี account ของเรานั่นเองนะ ถ้าอีเมลที่เป็นอีเมล PayPal กับอีเมลที่เป็น account นี้คนละอีเมลกันก็จะไม่ตรงกัน ไม่สามารถมันก็หมายถึงว่าจะไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะถอนเงินเข้าสู่บัญชีวีซ่าก็กดที่วีซ่าแล้วก็กด choice นะครับ กดตรงนี้เลยนะ อ่า แล้วก็เขาก็จะไปเชื่อมต่อนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่สามารถถอนเงินได้เพราะว่าผมต้อง อ่า ต้องทำภารกิจให้ได้จนผมจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คะแนนผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ คะแนนเองนะครับผมก็ยังไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับ อ่า โอเค อ่า เหมือนอันนี้ผมเลือกที่จะถอนเงิน สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงจะถอนเงินได้นั่นเองนะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้ในส่วนการถอนเงินนะ ก็ผมได้บอกเพียงประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมนะ ก็ฝากโค้ดของผมด้วย เอ เจ็ด บี ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ก็ฝากใส่ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีของเพื่อนนะครับ ก็สามารถใส่ของผมได้นะครับ โอเค ก็วิดีโอนี้ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายด้วยอีเมล PayPal ของ ก็ฝากทิ้งท้ายด้วยหลักฐานการถอนเงินนะครับของแอปนี้ครับผมนะ ก็หลักฐานการถอนเงินก็อันนี้เลยนะครับผมนะ ก็ได้จริงๆนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีความมั่นใจหน่อยในการเล่นแอปนี้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราเชิญเพื่อนก็จะทำให้เรานั้นได้คะแนนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมสอนวิธีการหาเงินใหม่ๆนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้าไปยัง อ่า YouTube ของคุณนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ